นี่ครับขี้เกียจเต็มๆครับพี่น้อง ปั๊บเต็มๆพี่น้องเต็มๆครับ2กระป๋องพี่น้องใส่ลงไปครับผม1ช้อนโต๊ะพี่น้องใส่ลงไปครับ
รุดแข่งกันบ่
ตำครับแมน นี่ครับพี่น้องมือเฮา
โว้
จะเกากับว่ามันขึ้นดีอยู่แล้วครับสูตรนี้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับผมพี่น้อง
ไป
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับผู้ใดยังบ่ทันตายก็กราบสวัสดีครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ครับพี่น้องเห็นผมถือครกมาแล้วผมบ่ได้พามาตำบักหุ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับผมก็สิพามาเฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วยพี่น้องครับผมวิธีทำบั้งไฟกาบกล้วยเฮ็ดจังไดพี่น้องให้มันขึ้นพี่น้องจับจูดได้เลยพี่น้องสูตรนี้ครับผมมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับผมนี่ครับวิธีแรกครับพี่น้องครับผมอันนี้ก็คือขี้เกียจครับพี่น้องขี้เกียจหรือว่าดินปลาซิวครับพี่น้องนี่ครับของแท้เลยครับพี่น้องขี้เกียจครับผมบ่แม่นของปลอมครับพี่น้องดินปลาซิวของแท้ครับขี้เกียจของแท้ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องขี้เกียจครับพี่น้อง ไปซื้อได้มาตามร้านเกษตรนะครับตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรครับพี่น้องนี่ครับอันนี้จะเป็นแนวตวงเขานะครับพี่น้องนี่ครับขี้เกียจ1เขาเอิ้นผมสิเอิ้นอันนี้ว่ากระป๋องนะครับพี่น้องเนาะขี้เกียจ1กระป๋องต่อถ่าน2กระป๋องครับพี่น้องใส่ขี้เกียจลงครกไปแล้วครับพี่น้อง1กระป๋องครับพี่น้องขี้เกียจครับเต็มๆครับพี่น้อง นี่ครับขี้เกียจเต็มๆครับพี่น้อง1กระป๋องพี่น้อง1กระป๋องครับพี่น้องใส่ลงไปแล้วครับพี่น้อง ปั๊บใส่ครกลงไปครับพี่น้องครับใส่ลงไปแล้วครับในครกนี่ครับนี่ครับผมขี้เกียจเฮาต่อไปก็ใส่ถ่านพี่น้องครับผมนี่ถ่านพี่น้องครับผมถ่านเหนียวถ่านไม่ยังก็ได้พี่น้องบั้งไฟกาบกล้วยเดี๋ยวท่าให้ดีนี่จะเอาถ่านไม้คำสาครับพี่น้องนี่ครับผมถ่านไม้คำสาผสมถ่านเปียกหมากแดงครับพี่น้องใส่ลงไปพี่น้อง2ครับผมเต็มๆพี่น้องเต็มๆครับ กระป๋องพี่น้องครับผม2กระป๋องครับพี่น้อง1ใส่ลงไปแล้วครับพี่น้อง ผสมกันกับขี้เกียจนะครับพี่น้องครับพี่น้องถ่านกระป๋องที่2พี่น้อง2กระป๋องพี่น้องใส่ลงไปครับผมนี่ครับประมาณนี้ ตำให้เข้ากันครับพี่น้องให้นี่นี่สากเข้าพี่น้องสากไม้ธรรมศาสตร์พี่น้องนี่ครับตำพี่น้อง
โอ้เห็นยังไงเนาะ
โอ้เฮ็ดมือเฮ็ดมือบั้งไฟกาบกล้วยมือนี่พี่น้องเอ้ย
รุดแข่งกันบ่
ตำครับแมนนี่ครับพี่น้องตำพี่น้องให้มันเข้ากันครับตำให้ละเอียดแล้วก็ไปฮ้อนพี่น้องเนี่ยแนวฮ้อนเฮาแนวฮ้อนเฮาพี่น้องจะเป็นอันนี้ครับพี่น้องตะแกรงเขาเอิ้นว่าตะแกรงตองน้ำยานางตองน้ำปลาแดกครับพี่น้องนี่ครับผม แมนแนวตองปลาแดกครับพี่น้อง
บ่ฮ้อนบ่ได้บ่
บ่ฮ้อนบ่ได้มันสิบ่ละเอียดครับพี่น้องเขาต้องฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนแอวพี่น้องฮ้อนแอวแห้งละเอียดเท่าใดแห้งดีพี่น้อง นี่ครับผมวิธีตำเฮา ครับพี่น้องพอมันละเอียดได้แบบระดับหนึ่งครับเฮาก็เอาขี้มาดใส่พี่น้องขี้มาดใส่1ซ้อนพี่น้อง1ช้อนโต๊ะพี่น้องใส่ลงไปครับ ตำให้เข้ากันพี่น้องบัดนี้
ใส่เลย
ใส่เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมเฮากับตำเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ฮ้อนพี่น้องบัดนี้ครับ นี่ครับตักออกมาครับตักมือออกมาพี่น้อง ปั๊บนี่ครับใส่แนวฮ้อนฮ้อนบัดนี้ครับฮ้อนลงพี่น้องนี่ครับลงข้างล่างนะครับน้องเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผมฮ้อนเรียบร้อยพี่น้องเฮามาลองเฮ็ดเบิ่งกันครับพี่น้องบัดนี้ครับเรียบร้อยแล้วนี่ครับมือเฮาครับพี่น้อง เฮามาลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ไปลองมือกันจิ้มกับไฟในท่อมเฮานี่ครับพี่น้องมือเฮามาลองเบิ่งพี่น้องเป็นจังไดครับ เอา เด้อพี่น้องเด้อ ติดบ่ครับ โอ้สุดยอดพี่น้องถือว่าผ่านครับพี่น้องสุดยอดครับไปให้นี่เฮ็ดกันพี่น้องวิธีเฮ็ดครับพี่น้องนี่ครับก่อนอื่นกาบกล้วยเฮาพี่น้องนี่ครับหนีบกาบกล้วยก่อนพี่น้องหากาบกล้วยพี่น้องบ้านหมู่เจ้าก็คือสิมีกาบกล้วยนะครับพี่น้องครับผมนี่ครับนี่คือกาบกล้วยครับผมจากต้นกล้วยครับพี่น้องครับผมกาบกล้วยแห้งนะครับห้ามให้ถึงน้ำด้วยพี่น้อง ครับผม แบบนุ่มๆครับกาบกล้วยนุ่มๆครับพี่น้องนี่ครับหนีบครับพี่น้อง ปั๊บ ประมาณนี้บางไงประมาณนี้เฮ็ดบางไงอะไรมันได้ขึ้นสูงพี่น้องเฮ็ดบางทำนี้พ่อครับต่อมากับอันนี้ครับพี่น้องก้านบักพร้าวพี่น้องครับผมนี่ครับผมก้านบักพร้าวครับผมใบบักพร้าวนะพี่น้องจะมีสันกลางของมันครับต้นบักพร้าวเฮาใบบักพร้าวเฮาพี่น้องนี่ครับกรรไกรหูดออกพี่น้องนี่ครับ จวดออกไปพี่น้องเหลาพี่น้องแบบนี้ครับเหลาให้มันดีๆพี่น้อง เหมือนว่าอันที่ว่าไม้กวาดก้านมะพร้าวเห็นบ่ครับนั่นแหละอันนี้แหละครับผมไม้กวาดคันผู้ใดขี้ข้านเหลาก็ไปลักของแม่ก็ได้ครับพี่น้องครับผมคันบ่ย่านแม่ได้ก็ไปลักเอาไม้กวาดแม่ก็ได้ครับพี่น้องไม้กวาดก้านของพร้าวแม่นะครับ
เทพประจำมันเนาะ
นี่ครับพี่น้องผมก็เคยลักอยู่ดอกตะกี้ถึงจมประจำพี่น้อง ต่อมากับกระดาษครับพี่น้องอันนี้กับกระดาษยังก็ได้พี่น้องกระดาษหนังสือกระดาษยังก็ได้ครับกระดาษอ่อนๆนุ่มๆครับพี่น้องถ้าเขาเจ้าเฮ็ดขายเนี่ยเขาเจ้าสิเฮ็ดกระดาษทิชชู่ครับพี่น้องแต่เฮาบ่ต้องใส่กระดาษทิชชู่อะไรพี่น้องกระดาษอันนี้ครับเนี่ยกระดาษเฮาบ่ได้ใส่เราเอามาใส่เลยครับพี่น้องนี่ครับผมเฮ็ดเป็นกลวยแบบนี้ครับพี่น้องพันเป็นกลวยครับผม แล้วก็กรอกมือเขาพี่น้องกรอกมือเขาไปครับผมนี่ครับมือเฮาปั๊บ เคาะลงพี่น้องบ่ต้องเอาไม้ทางเด้อพี่น้อง เคาะลงกับพ่อครับนี่ครับเคาะแบบนี้ครับพี่น้องเคาะลงครับพี่น้องนี่ครับใส่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่พี่น้องนี่ครับผมนี่พี่น้องเป็นแบบนี้ได้แบบนี้แล้วก็พับพี่น้องสูตรนี้ไปเฮ็ดเรียนอยู่บ้านได้ครับพี่น้องนี่ครับผม นี่กาบกล้วยเฮาพี่น้องวางใส่กาบกล้วยครับพี่น้องนี่ครับ พันทางนี่นะครับเอาวางใส่กาบกล้วยทางนี่ครับทางหยาบๆมันครับนี่ครับจงชนวนมันครับแบบนี้ พันเลยครับพี่น้อง ต่อมาก็ยางพี่น้องขาดบ่ได้แล้วครับยางน้อยครับพี่น้อง
เสือกมัน
มัดเลยครับผมพี่น้องเอายางเส้นนี้ครับผม วิธีมัดแบบนี้นะครับพี่น้องปั๊บ นี่ครับผมเบิ่งไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ต้องมัดแน่นแห้งพี่น้องมันจะขึ้นสูงครับ นี่ครับประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็อวยทางพี่น้องปั๊บมานี่ครับใส่หางพี่น้อง หางสอดเข้าไปครับพี่น้องนี่ครับสอดเข้าไปข้างในนะครับ ครับสอดเข้ามาปั๊บนี่อยู่ประมาณจังสี่ครับพี่น้องนี่ครับ มัดเลยครับพี่น้องแบบนี้ ครับพี่น้อง มัดพี่น้อง มัดเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับผมสุดยอดเลยพี่น้องสูตรนี้ก็ถ้าเบิ้งพี่น้องสิขึ้นคือบ่ขึ้นครับพี่น้องแต่เก่าก็ว่ามันขึ้นดีอยู่แล้วครับสูตรนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เนี่ยพี่น้องครับผมเรียบร้อยครับผมพี่น้องบั้งไฟกาบกล้วยเฮาครับผมสุดยอดพี่น้องไปลองจุดเบิ้งก่อนพี่น้องบังหนึ่งกันเนาะไปลองจุดเบิ้งก่อนครับพี่น้องบังหนึ่งไปครับผมลองจุดเบิ้งครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้เฮากลับมาหอดหานบังไฟแล้วครับนี่ครับบังไฟเฮาครับพี่น้องเฮ็ดเมื่อกี้ครับบังไฟกาบกล้วยครับพี่น้องมาพี่น้องจุดเบิ้งครับสิเป็นยังไงครับ ครับผมพี่น้องจุดเลยครับผมเบิ้งกันครับ เอาแล้วพี่น้องครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง ไป เป๊ะ ครับผมพี่น้องก็ถือว่าขึ้นอยู่พี่น้องไปลองเฮ็ดอีกครับผมไปเฮ็ดอีกหลายๆบ้างครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องตอนนี้ครับผมเฮาก็เฮ็ดบังไฟเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับผมบังไฟกาบกล้วยครับพี่น้องนี่ครับสุดยอดครับพี่น้องบังไฟกาบกล้วยเฮามื้อนี้ก็เฮ็ดเองครับพี่น้องสูตรนี้เป็นสูตรแบบว่าที่เขาเจ้าเฮ็ดขายนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องลองเฮ็ดคือเขาเจ้าเบิ่งครับผมนี่ครับก็มาบอกต่อกันนะครับพี่น้องเนาะเอาครับพี่น้องนี่ครับผม
บั้งนี่สั่งมาจากอิตาลี
สั่งมาจากอิตาลี
เหยียบนอกมาเลยพี่น้อง
เหยียบนอกมาเลยครับพี่น้องครับผมเอาละครับพี่น้องครับผม ป๊อดโธ่ สุดสุดอีหลี
เอาจับเวลามัน
จับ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 จูดเลยพี่น้องบั้งนี่
เป็นได้น้องเลี้ยวขึ้นสูงวะสุดยอดครับพี่น้องนี่ครับของน้องทอมครับพี่น้องสุดยอดเลยครับพี่น้องเอาค่ะสร้างแม่เอาเลยครับพี่น้องครับผม
โอ้โหแห้งว่ะโอ้ไปว่ะ
โอ้ย โอ้สุดยอดพี่น้องอ้าวโธ่ เป็นไงสร้างแม่ครับสุดยอดปะครับ
สุดยอดอยู่พี่น้องแต่ว่าฮัดอย่างมันฮัดแห้งโพด
แห้งปวดครับพี่น้องเอาน้องทอมครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องครับผม เฮ็ดเมื่อกี้ครับบังไฟกับควยเขาครับติดบ่ล่ะ เอาแล้วพี่น้องครับผม
ไป จับไรมุกก็วันเลย
โอ้ โอ
โอ้
้
ยปล่อยว่าปล่อยว่าเป็นไง
ปล่อยหัวผม สุดยอดเอาไอ้ไปจุดล่องมึงเลยเนี่ยเอาบางทีเด็กเอาหยิบไปรถนะ
เอา
ครับพี่น้องครับผม
ขึ้นหันลูกจมูกไฟไง
นี่แหละครับพี่น้องครับผมสูตรบังไฟเฮ็ดเองครับพี่น้องครับผมสูตรนี้ที่เด็ดพี่น้องเอาจุดเบิ้งพี่น้อง
เออ
เอาแล้วพี่น้องครับผม ไป
โอ้ยจะชิเหมือนหรือไม่
โอ้ไปไกลแท้ เป๊ะ พี่น้องครับผมถือว่าสุดยอดพี่น้องขึ้นดีครับพี่น้องครับผมนี่ครับบังไฟกับกล้วยเฮามาพี่น้องจุดให้เบิ้งครับผม เน็บส่งพี่น้องเนี่ยกับกล้วยเฮาพี่น้อง ผู้ใดบ่มีผู้ใดมีลูกมีหลานก็เฮ็ดเล่นให้ลูกหลานเล่นได้ เอ้ยเอาขึ้นดีพี่น้องไป เอ้
โอ้ยของว่ะของว่ะ
ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด อย่าเป่าไปนะน้อง
ไม่ โอ้ย
บ่ได้เป่าเด้
ครับผมพี่น้องครับผม
โอ้ยอย่าหันมาทางนี้ล่ะ
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ไป โอ้
กูท่านนั้นอยู่ไอ้
ปล่ อยไว้โผดพี่น้องปล่อยไว้โผดเอาไหมเอาไหม
เขาปอดเต็มเลยวะ
เอาละครับพี่น้อง
บ่ท่านนะ
เอาละครับพี่น้องครับผมเบิ่งกันครับ โอ้ไป เฮ้ยขึ้นดีนะครับ ครับผมพี่น้องครับผม
ตำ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 บ่ต้องย้อนบ่ต้องย้อน โอ้ยเจ้าพอไปไม่พอ
บังสุดท้ายของมือนี่ครับพี่น้องนี่ครับผม
บ่ต้องย้อนบ่ต้องย้อน
เอ้ย โอ้โหขึ้นดีเลยวะ ป้าดพี่น้องพูดนะพูดนะเฮ้ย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 
โอ้ยคุณนึกว่าเมียมานึกว่าเมียมา
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย พี่น้องครับผมสุดยอดครับพี่น้องมือนี้บังไฟกับกล้วยสุดยอดพี่น้องห้อม
จังสี่เลยครับผม
จังสี่ครับพี่น้องจับจูดได้พี่น้องสูตรนี้ที่เด็ดครับผมคลิปเห็ดบังไฟสอนเห็ดบังไฟกับกล้วยเฮากับจบซ้ำนี้ครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วพี่น้องเทื่อมากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องที่สำคัญครับพี่น้องอย่าลืมกดระฆังข้างขวาครับเพื่อบ่ให้พลาดคลิปม่วนๆต่อไปครับพี่น้องอย่าลืมกดระฆังข้างขวานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องขอขอบคุณครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ลากันไปพี่น้อง
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ